ไปช่องไหนเขาก็บ่นทุกคน
นี่โกนี้
เป็นเหมือนกันหมดเนาะ เป็นเหมือนกันหมดเนาะเนาะคุณแม่เนาะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้าเราคิดเยอะเราก็ไม่ได้ไลฟ์อ่ะ <laughs> นั่งไลฟ์ไปก็ต้องนี่ รุ่นขาใหญ่รุ่นพี่ชายนิคมเนี่ยไลฟ์ทีนึงนี่โอ้โห <laughs> คอมเมนต์นี่ไหลปึ๊ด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  Hello my friend thank you thank you thank you ครับ my friend
ตุ้ยเอาโทรศัพท์โทรศัพท์
อะไรนะ
โทรศัพท์
love love ครับ my friend อันไหนนะ เอาอะไรนะ สายชาร์จ สายชาร์จอะไร อะไรวะฉันฟังไม่เข้าใจว่ะมนุษย์ สำหรับ คอยสองคนก็ได้เหมือนเดิมจ้าขอให้ มีเพื่อนคุยโอ้ยแม่นครับแม่นแม่นจริงๆครับ ป้าให้เอาอะไรนะผมก็เลย
สายชาร์จ
สายชาร์จ อันไหนสายขาวอ่ะ มันมีแต่สายแดง ผมก็จะเดินหาสายขาวอยู่สายชาร์จสีขาวผมหาไม่เจออันไหนสายขาวเห็นแต่สายแดง บางทีก็กลัวเรื่อง เลือกผิดใช่ใช่ก็นี่แหละผมก็กลัวจะอ่านชื่อผิดอยู่ พี่นิคมพี่นิคมจากยายข้าวหอมนะครับ แปลชื่อไทยให้แน่เนาะว่าผู้ใดอ่านออกก็แปลชื่อให้แน่เด้อ my friend ฉันนะ คุณ my friend thank you นะครับ พี่นิคมแปลผมหน่อยสิ ชื่อ my friend ผมนั่นชื่ออะไร <coughs> อันตอนไปในไลฟ์เขาในอันในคลิปเขาน่ะก็ไปเรียกเขาถูกอยู่เด้เพราะว่าคนอื่นเขาพาเรียก <laughs> แต่ตอนนี้ผมก็มาจำได้จำโปรไฟล์จำอันตัวภาษาอังกฤษได้แต่ไม่กล้าเรียกชื่อเขา เอิ้นผิดชีวิตเปลี่ยนที่ว่าได้บัดนี้ <laughs> ใช่ไหม มันก็จิเมียนแหล้วคุณข้าวหอม มื้อนี้น้องข้าวหอมก็ไปโรงเรียนติเนาะ อยู่บ้านแต่คุณยายแล้วบัดนี้ ข้าวหอมก็ไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ อนันดานะครับผม นิยายเสียง สวัสดีครับ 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 คุณอนันดาครับ เดี๋ยวใส่ประแจให้ก่อนเด้อ ไหนอะ เดี๋ยวผมใส่ประแจให้ก่อน แม่อาร์ตเราก็มาตั้งแต่แรกๆ หมดนะ แม่อาร์ต แม่อัจฉยานะครับผม กราบค่ะ คุณแม่อาร์ตเราไปช่องไหนเราก็ไปแนะนำให้ดีดีคุณแม่นะ ช่องคุณแม่เราไลฟ์ทีนึง มื้อนั้นผมเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ 300 เท่าไหร่ล่ะ <laughs> คุณแม่เราไลฟ์ คน 300 400 ป๊าดว่ะ <laughs> เข้าไปก็จนว่าตื่นนะ <laughs> ตื่นคนนะ แม่เรา โอ้ อาจารย์ ขนาดผมคุยกับน้องบ่าวเนาะ ผมคุยกับน้องบ่าว น้องบ่าวบอก คุณแม่ก็เข้ามาคุยกับผมยาวเลยพี่เอ้ย ว่าคุณแม่ น้องบ่าวที่ไปทำสวนทุเรียนนะนะ เราขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันน้องบ่าว จ้า พี่ตุ้ย สวัสดีจ้า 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 ผมก็บางทีก็สอง